ด่วนเพจดังโพสต์แม่ตั๊กแย่แล้ว ถูกหามส่ง ICU แถมพยายามคิดสั้นที่โรงพยาบาลค่ะ เรียกได้ว่าเผชิญมรสุมหนักเอาเรื่องสำหรับแม่ตั๊กหรือกรกนกสุวรรณบุตรหรือป่าเบีย หรือในการพลเรืองอลามเจ้าของห้างเพชรทอง K2N ที่ในตอนนี้กำลังเป็นประเด็นใหญ่โตค่ะ จากกรณีขายทองคำไม่ได้มาตรฐานให้ลูกค้าที่ซื้อมาเกินราคา จนมีผู้เสียหายเข้าร้องเรียนหลายร้อยรายเบื้องต้น แม่ตั๊กได้ขอเลื่อนพบสคบค่ะ ในครั้งแรกซึ่งทางสคบจะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่ 2 ตามขั้นตอน แต่หากยังไม่มาภายในวันศุกร์ที่ 4 ตุลาคมก็จะออกหมายเรียกเป็นครั้งที่ 3 แต่ครั้งนี้ต้องดำเนินคดีตามกฎหมายในข้อหาขัดคำสั่งเจ้าพนักงาน มีโทษจำคุก 1 เดือนหรือปรับไม่เกิน 20,000 บาท ล่าสุดทางเพจรถร้านทอง ได้ออกมาโพสต์ข่าวลือว่า แม่ตั๊กเข้าห้อง ICU โดยระบุว่า ตายแล้ว สายกระซิบมาว่าเหมือนจะมีการส่งตัวเข้า ICU แล้วนะคะ สุดจริงๆ ไม่จริงรอชมเอานะคะ สายกระใจอีช้อยนัก นอกจากนี้ก็ยังได้ยินเพิ่มมาว่าทางแม่ตั๊กพยายามหาทางคิดสั้นแต่ดันไปเจอพยาบาลของโรงพยาบาลเสียก่อน งานนี้ก็ต้องรอติดตามกันต่อไปว่าจะเป็นเรื่องจริงหรือไม่ค่ะ